เพิ่งพากันตั้งใจทำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าท่งใจไปทางอื่นเพราเวลานี้เรามารวมกันในศาลาการปรียญน,นี้ความมุ่งหมายก็เพื่อที่จะมาทำใจสงบอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้นำตนในพ้นจากทุกข์ภัยในสงสารอันนี้เมื่อเรามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้ก็ให้พึงพาคันตั้งใจลงก่อนอื่นเราต้องมองเห็นความทุกข์ทุกกายทุกใจทุกกายร่างกายนี่มันก็มีโรคภัคยไข้เจ็บเบียดเบียน เดี๋ยกวก็เจ็บนั่นเดี๋ยกวก็ปวดนี่ถ้าใครยังไม่เห็นทุกข์ในสังขารร่างกายอันนี้ก็นั่งภาวนาลงไปนั่งให้นานๆนนมันจะได้เห็นกองทุกข์ถ้านั่งไม่นานไม่เห็นนะนั่งนานไปมันก็เจ็บมันก็ปวดขึ้นมา นี่แหละจึงชื่อว่าทุกกายทุกใจนั่นหมายถึงว่าใจไม่สงบใจไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมทั้งหลายมีขันห้าเป็นต้นเพราะไม่รู้จริงตามเป็นจริงอย่างนี้แหละเมื่อ ผันห้านี่มันแปรผันวันไว้ไปจิตก็วันไว้ไปตามจิตจึงเป็นทุกข์ด้วยบ่ะนี่นี่เรียกว่าทุกข์ใจบางทีก็ทุกข์ใจเกิดจากกิเลสมันเผาเอาเอา้าร่างกายเป็นปกติโยแต่ว่าจิตใจไม่ปกติมีความกำหนัดยินดีใน ขันห้าที่ตนอาศัยอยู่นี้บ้างมีความกำหนิดยีในรูปเสียงกลิ่นรดเครื่องสัมผัสภาย,ภายนอกด้วยมีความโกรธแค้นขุนเครื่องให้ใครต่อใครมีความหลงเห็นผิดเป็นชอบเห็นว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็หวงไว้อืม จะนั่งภาวนาให้นานสักหน่อยก็ไม่ได้กลัวกลัวจะเจ็บจะป่วยกลัวเจ็บอันนี้แหละความหวงแหนในขันหานี่ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางมันจึงเป็นทุกข์ใจเพขันห้าไม่เที่ยงขอพทธเจ้า,เ,จาเป็นตัวอย่างพระองค์ทั้งมีรูปโฉมอันสวยสดงดงาม กลัวคนและเทวดาทั้งหลายพระองค์ออกบวชแล้วก็ได้ฝึกตนทรมานตนย้อนว่าชูผมยังเสนหนังติดกระดูกเพื่อให้ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแต่ก็ไม่ได้บรรลุสมพระประสงค์เพราะดำเนินผิดทาง ไปเห็นว่ากิเลตนั้นมันซ่อนอยู่ในร่างกายต้องอดนอนผ่อนอาหารให้ร่างกายนี้มันสูบลงไปพร้อมลงไปแล้วกิเลสมันจะเบาบางไปด้วยกันหรือมีฉะนั้นก็ทรงเห็นว่าการอดนอนผ่อนอาหารนี่แหละจักเป็นแนวทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ จึงได้อดนอนพ่อนอาหารลองดูเมื่อเห็นว่าไม่ใช่หนทางแล้วพระองค์ก็ไม่งมง,ง,งายอยู่ในปฏิปทาอย่างนั้นทรงเห็นนิมิตมาปรากฏในพระไทยเป็นพินสามสายสายที่แรกดีดเข้าทีเดียวขาดเลยเปรียบได้กับบําเพ็ญทุกขะกิริยา ทรมานกายให้เหนื่อยเปล่าไม่ได้มักผลอะไรเพินสายที่สองสายยานเกินไปเมื่อดีดเข้าทันี้ก็เสียงไม่ดังไพเราะเปรียบได้กับบุคคลผู้ที่ออกบวชแล้วกายห่างจากความรักความชังความหลงแล้วแต่ว่าใจยังไม่ห่าง จิตใจยังไปผูกพันกับรูปเสียงกลิ่นรถเครื่องสัมผัสอะไรอยู่หายนอกนูน่นอันนี้แม่นจะทรมานตอนอยังไงยังไงก็ไม่ได้สำเร็จมรักผลได้ถ้าใจไปผูกพันอยู่กับของรักของช่างต่างๆในโลกนี้สายที่สามนั่น ไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่ยานเกินไปพอดีดเข้าเขานี้ก็เสียงดังไพเราะเพราะพิงดีอุปมาข้อที่สามนี่ที่ให้เห็นว่าทางตรัสรุสัมมาสัมโพธิญาณคือเป็นทางละกิเลสให้หมดสิ้นไปได้โดยแท้จริงได้แก่ทางสายกลาง ไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่ย่อนยานเกินไปพระพุทธองค์พิจารณาเห็นนิมิตด,ดังกล่าวมานี้แล้วจึงไปเที่ยววินทบาตมาฉันบำรุงร่างกายอันนี้ให้มีกำลังตามปกติแล้วพระอ,องค์จึงประทับนั่งบนแท่นบันลังสูงแปดศอกในใต้ต้นโพค,ครั้งนั้นเดินหกเพนพระจันทร์เต็มดวง จึงได้มาเจริญอนาปานาสติเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นอารมณ์เพราะว่าอันเรื่องสมาธินั่นพระองค์ได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่เป็นพระราชก,กุม,มารเพิ่งเกิดมาได้เจ็ดขวบเท่านั้นเองเนี่ยหรือว่าย่อนกว่านั้นก็นกนไม่รู้หรอก แม่เลี้ยงนางนมอันเชิญไปดูการแรกนาะขวนสมัยนั้นพระราชาก็ทำนาเหมือนกันถือเอาข้าวเป็นทรัพย์อันดีส่วนหนึ่งบรรดาทรัพย์ในโลกนี้มีข้าวเปลือกเป็นทรัพย์อย่างยิ่งโฮอ,องเจ้าตรัสไปอย่างนี้ดังนั้นพวกชาวสกรยราชทั้งหลาย ก็ได้ทำนากันแข่งขันกันแย่งกันเอาน้ำขึ้นใส่นากินชวนเจียนจะรบราข่าฟันกันพระศาสดาเสด็จไปห้ามพวกญาติพี่น้องทั้งสองฝั่งน้นแม่น้ำโลฮินีก็จึงได้เลิกลากันไปได้มอบทหารให้พระศาสดาพาไปบวช ฝวายละสองร้อยห้าสิบคนพระองค์ได้ทหารนั้นไปบวชแล้วก็ทรงพาเที่ยวทุดงฝึกทรมานตนเอาไปเอามาก็ได้สำเร็จอรหัตตะพลนี่พระองค์ได้สงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อพระองค์ทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้ว ดังนั้นในพึ่งพากันระลึกถึงปฏิบัทาที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาแล้วพยายามปฏิบัติตาม,มอย่าให้เคร่งเกินไปเคร่งเกินไปเช่นอย่างว่าไม่นอนเสียเลยบอไม่ฉันเลยตั้งสามวันเจ็ดวันไป ไอ้อย่างนี้นะแล้วก็ไม่พูดไม่จาก,กับใครเลยเช่นนี้พระพุทธเจ้าทรงห้ามการที่ไม่พูดจาอะไรกับใครนั้นไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าพูดในแบบมีสติรู้จักพอประมาณในการพูดอย่างนี้มันก็เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นด้วยก็เระมาบาเพญตามแนวทางของพระษาสราได้ทำมาก่อนแล้วนี้แหละ อย่าลืมต้องมันนึกถึงเสมอเรื่องปฏิปทาที่พระพุทเจ้าทรงบำเพ็ญมาทางผิดพระองค์ก็ได้ทำมาแล้วทางถูกพระองค์ก็ได้ทำมาเราผู้เป็นพุทธบริษัทเป็นสาวกของพระองค์ไม่ได้ค้นคว้าหาทางผิดทางถูกเลย พระศาสดาทรงชี้ทางผิดทางถูกไว้แล้วดังนั้นเรามาดำเนินตามแบบน,นี้นะฉันพอประมาณนอนพอประมาณมยืนเดินนั่งนอนพอประมาณทำการงานพอประมาณอย่างนี้นะทำการงานพอประมาณหมายความว่าเมื่อมีกิจธ,ธุระที่จะต้องทำอยู่ในวัดวาอาราม อย่างนี้ก็ต้องรู้จักเวลรเวลาเมื่อทำงานไปถึงเวลาเลิกก็ต้องเลิกถึงเวลาลงมือทำก็ลงมือทำไปก็อย่างนี้นะจึงเรียกว่าเป็นผู้รู้จักประมาณในการกระทำความเพียรต่างๆไม่หย่อนยานเกินไปแล้วก็ไม่เคร่งคัดเกินไป ดำเนินตามทางที่พระศาสดาเดินมาแล้วการพูดการจาในกระพอประมาณเรียวกว่าไม่ให้เกินขอบเขตคนส่วนมากนะเมื่อได้นั่งคุยกันสนทนากันแล้วไม่อยากเลิกแล้วหาเรื่องอะไรต่ออะไรตลกครบคันมาพูดสู่กันฟังแล้วหัวเลาะก,กันอะไรหมู่นี้นะ นี่พวกเราจะไปทำกันการที่เราไปเพลิดเพลินกับอารมณ์ภายนอกนั้นนะทำไม่จิตพุ่งมันจะไม่เข้าถึงความสงบได้เลยผู้ที่ปล่อยจิตให้เพลินไปอย่างนั้นนะ่ะหากก็มีศรัทธาได้นั่งสมาธิภาวนาเข้าไปอย่างนี้ก็ปลุกป้รำจิตใจนั้นเต็มที่เลยถึงจะสงบลงได้ เพราะว่าใจมันเคยชื่นชมยินดีกับอารมณ์ภายนอกอยู่เต็มที่แล้วดังนั้นอ่ะจะมาสะกดมันให้มันสงบนิ่งเป็นหนึ่งอยู่นี่มันจะไม่ยอมงอ่ายๆนั่น,น่ยมาหน,นี้เมื่อผูดด้ใดรู้ว่าการปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปเช่นนั้นไม่ใช่หนทางบนทุก์เป็นทางไปสู่ทุกการการทำจิตให้สงบระงับ จากนิวณนห้านั้นเป็นทางพ้นทุกข์ได้โดยแท้เมื่อพิจารณาตามเหตุปัจจัยดังกล่าวมานี้แล้วบุคคลผู้นั้นก็จะพยายามบำเพ็ญไปตามทางสายกลางนี้บางคราวมัน,มนขาดเสียอย่างไรอย่างหนึง่งเราก็จำเอาไว้แล้วพยายาม ทำให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์อ,อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าดำเนินตามทางสายกลางเมื่อดำเนินทำตามทางสายกลางอย่างว่านี้แล้วจิตใจมันก็ชอบเป็นกลางมาน,นี้นะงั้นให้พากันทำอุบายเยบขาในใจทำใจให้เป็นกลางให้ได้ อย่าให้มันเอียงไปข้างรักอย่าให้มันเอียงไปข้างชังอย่าให้มันเอียงไปข้างหลงต้องตื่นตัวอยู่เสมอว่าร่างกายนี่มันไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงทีนี้ตายไปแล้วนะมีอะไรติดตัวไปก็มีแต่บุญกับบาปกับกิเลสนั่นแหละที่ผู้ใดยังละไม่หมด หรือว่าผู้ใดสะสมไว้ยังไงสิ่งนั้นมันก็ติดตามไปมันก็นำไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่เกิดพบได้ชาติใดมันจะมาแก่เจ็บตายเหมือนกันนี่แหละเรานัพิจารณาให้มันเห็นทุกข์อันเกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้เมื่อมันเห็นทุกข ในความเกิดแก่เจ็บตายนี้แล้วมันก็จะเห็นทุกข์ในการทำมาหาเรี้ยงชีพทำสวนทำนาหลังสู่ผ้าหน้าสู้ดินไปเป็นลูกแก้งจ้างกรรมกรทำงานให้เขาเขาก็บังคับให้ทำงานไม่หยุดไม่ยั้งอันหมูนี้นะแล้วจะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรล่ะ มันเป็นทุกข์แต่ว่าบุคคลไม่คำนึงถึงไม่ประมวลมาพิจารณาเหา็นความทุกข์ปีกย่อยนอกจากความทุกข์อันเกิดแก่เจ็บตายแล้วต้องพิจารณาถึงความทุกข์อันเป็นอันอันเป็นเหตุเรายังละมันไม่ได้เแต่เมื่อละเหตุแห่งทุกข์นี้ได้ละทุกข์ทางใจมันก็ดับลง แต่ทุกข์จากขันธวิภากอันนี้มันไม่ดับเพราะรูปนี้มันมีอยู่ตาบใดทุกข์ก็มีอยู่ตาบนั้นเนื่องจากมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเพจารณาให้มันเห็นอย่างนี้โดยแจมแจ้งแล้วมันจะได้เกิดนิพพิทาความเบื่อนายต่อความเป็นอยู่ในโลกนี้ว่าเรามีความทุกข์ห้อมล้อมอยู่ทุกด้านเลยชีวิตนี้เนะี่ย ทุกกายปล่อยให้โครคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเอาบีบคั้นเอาอไปซ่องเสพของมืนเมาต่างๆนำเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายไม่รู้ตัวอันนี้ผู้ครองเรือนทั้งหลายนะั้นมักะทำนำตนให้ไปสู่ เหวีเหง่งความทุกข์ดังกล่าวมานี่เพราะฉะนั้นผู้ใดรู้ตัวแล้วก็พยายามต่อสู้กับอุปสรรคต่างเหล่านั้นไปไม่ท้อไม่ถอยเรียกว่าจะเป็นสุขก็เอาทุกข์เป็นคอนทุนก่อนจะเป็นก้อนทีละน้อยค่อยผสมจะเป็นพระก็ต้องละกามารมณ์ จะเป็นพรหมก็ต้องเพียรเรียนทำฌานท่านนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงผูกเป็นคำโครงไว้อย่างนี้นะทำความดีอะไรถ้าไปกลัวแต่ทุกข์กลัวแต่ยากลำบากอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จไปได้การงานต่างๆนะทำการงานที่สำเร็จได้นั้นก็เพราะเหตุว่าอดทนอดกั้นต่อความทุกข์ ถ้าไม่เหลือไว้ใสยจริงๆแล้วก็ไม่หยุดการหยุดงานแต่ไม่ทำเกินขอบเขตถึงเวลาพักก็ต้องพักถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลาทำการงานก็ทำการงานตามการตามเวลาที่เหมาะสมนี่การที่บุคคลมาเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารอย่างนี้นะ ผู้นั้นก็จะไม่เพลิดเพลินไม่มัวเมาะจะแสวงหาแต่ความสงบเป็นฐานที่ตั้งของปัญญาพอมาพิจารณาเห็นแล้วว่าปัญญาณรานังรัตนังปัญญาเป็นแก้วนรชของนรชนทั้งหลายน,น,นี่ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ขพราปัญญานี่มันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ในเมื่อบุคคลใดมีปัญญาแล้วก็ยอมรู้แจ้งในทุกข์ตามเป็นจริงอย่างนั้นถ้าปัญญายังไม่เกิดแล้วยังยังไม่รู้แจ้งหรอกรู้อยู่ทุกขแต่ไม่รู้แจ้งโดยปัญญามันก็ไม่เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายดังนั้นเราจึงต้องอบรมสมาธิให้ ั้งมั่นลงไปได้แล้วก็จึงหัดคิดหัดพิจารณาธรรมะที่บรรยายให้ฟังไปโมนี้มันก็ล้วนแต่เป็นอุบายภาวนาสอนใจทั้งนั้นเลยนังนนั้นให้จำอุบายเหล่านี้ไว้ไปสอนตนเข้าไปอย่านิ่งนอนใจอย่าประมาทถ้าผู้ใดประมาทแล้วกิเลสมันก็ครอบงำเอาทันที เพราะกิเลสมันจ่อหัวคิวอยู่แล้วพอจิตใจเผลอสติเท่านั้นแหละกิเลสมันก็โผล่หัวขึ้นมาครอบงำจิตใจนี้เลยอเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นจึงเคยพูดมาอยู่เสมอว่ากิเลสตัณหานี่นะมันกลัว แต่สติกลัวแต่ปัญญาของคนเรานี่แหละถ้าหากว่าไม่อบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วกิเลสมันไม่กลัวเลยม,มันครอบกำยั้มยีมยจิตใจอยู่อย่างนั้นให้สังเกตูถ้าสมัยใด มีจิตใจประกอบไปด้วยสมาธิแล้วก็ประกอบด้วยปัญญามาพิจารณาเห็นขัน่านี้เป็นอนิจจังทุกครั้งอนัตตาอยู่เสมอเสมอไปเพ่งอยู่ภายในนะไม่ใช่บริกรรมออกไปภายนอกเพ่งดูอยู่ภายในทางกายนี่หัดเพ่งบ่อยๆเข้ามันก็เกิดแสงสว่างขึ้นถ้าไม่หัดนั่งเพ่งบ่อยๆแล้ว แสงสว่างภายในกายภายในใจก็ไม่เกิดขึ้นเป็นงั้นภายในจิตใจนมืดตือ้อมองไม่เห็นอะไรดังนั้นจึงพากันอบรมให้ศีลให้สมาธิให้ปัญญาี้บังเกิดขึ้นในกายในใจอันนี้ เพราะการสำรวมศีลก็คือสำรวมกายสำรวมวาจาไม่ทำไม่พูดไปในขอบบรญญัตนนินั้นเพราะองค์ทรงห้ามไว้อย่างไรเราก็ไม่ล่วงเกินก็อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้เคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อเคารพอย่างนี้ก็เป็นเหตุได้ทำความเพียรพระศาสดาทรงสอนว่า ความเกียจค้านก็เป็นมวลทินของผิวหนังดังนั้นเราจึงไม่ถือมั่นอ,อยู่ในความเกียจข้านอยู่ในความอ่อนแอต่างๆหมดนั้นต้องขยันขันแข็งทำอะไรนะอย่าเชยชาเช่นบางคนนอนตื่นขึ้นมากับง่วงอยู่นั้นไปทำอะไรก็ไม่ได้ในอย่างนี้เราเรียกว่ามัน ถือมั่นอยู่ในความหลับความนอนไม่เห็นโทษของมันถ้าผู้ใดเห็นโทษแล้วมันก็จะตั้งอกตั้งใจขจัดความง่วงเงาห้าวนอนต่างๆให้สงบระง,งับไปเมื่อความง่วงมันสงบระง,งับไปจิตใจก็ดีร่างกายก็ดีก็กระปี้กระเ,เป๋าเบิกบานพองใส คิดอะไรก็รู้ได้เห็นได้ทันทีอันนี้เราเรียกว่าบุคคลพยายามพึ่งตัวเองไม่ไม่หวังว่าจะพึ่งบุพชาอาจารย์ตลอดไปมันจะพึ่งกันได้ยังไงตลอดไปไม่มีทางเพราะว่าสังขารนี่เป็นของไม่เที่ยงมันย่อมแปรผันไปมาอยู่อย่างนั้น มีแต่พระนิพพานแห่งเดียวซึ่งไม่ขึ้นไม่ลงไม่สูงไม่ต่ำพระองค์ทรงปฏิเสธหมดพระนิพพานทำไมยังปฏิเสธอย่างนั้นเห็นปฏิเสธว่าพระนิพพานไม่มีอยู่บนฟ้าอากาศไม่มีอยู่ดวงดาวดวงพระจันทร์ดวงพระอาทิตย์ในโลกนี้ในพื้นแผ่นดินก็ไม่มี ในน้ำก็ไม่มีอ้อาวถ้าอย่างนั้นนิพพานก็ไม่มีแล้วสิมีโยความระราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไปดันแหละเป็นนิพพานใครนิพพานจิตสินิพพานนะเพราะจิตตรงนี้แหละมันเล่ร่อนอยู่ในโลกสงสารนี้มานับชาติไม่ทวนแล้ว เพราะมันยังสร้างบุญบาร,รมีไม่เต็มจึงไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากจากอำนาจของกิเลสไปได้ผู้ดใดรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามสร้างบาร,รมีให้แก่กล้าขึ้นไปในตนเรื่อยๆไปสร้างทานบาร,รมียินดีในการบริจาคทานสร้างศีลบาร,รมียินดีในการรักษาศีลสำรวมกายวาจา ให้เป็นไปตามสินอานนี้แหละให้เป็นไปตามศินไอ้บุคคลผู้ที่จะมีปัญญาฉเฉลียวฉลาดได้ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละอย่าไปลืมมาต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานถ้าจิตยังสงบไม่ได้อย่าพึ่งพิจารณาอะไรก่อนอื ต้องทำจิตให้สงบให้เบิกบานฟองใสซะก่อนแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นแหละวันนี้เมื่อเรานึกคิดต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรอะ่ะเรื่องนั้นก็โผล่ขึ้นมาในใจิตใจพร้อมทั้งเห็นให้เห็นแจ้งเห็นแจ้งในสังขารน,นามรูปนี่ตามเป็นจริงอยู่เสมออันนี้เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วจงพากันตั้งออกตั้งใจบำเพ็ญให้เต็มความสามารถของตนของตนดังกล่าวมา